สวัสดีครับผมทิวจิรกิจจิตตปาโลครับ
สวัสดีค่ะ แพรวสลินยาชัยวรนิตค่ะ
Sun Reporter ประจำมหาวิทยาลัยกรุงเทพวันนี้เรามาทำอะไรครับแพลว
กรุงเทพ วันนี้นะคะเราจะมาติดตามกิจกรรมของนักศึกษากันค่ะว่าจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ด้านหลังเลยค่ะ เป็นการทำงานของครอบครัวละครนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
ใช่แล้วครับผมและในปีนี้นะครับละครเวทีการกุศลของเรามีชื่อเรื่องว่า Forgotten Knowledge ความรู้ที่หายไปครับผม
ค่ะ ซึ่งเข้าสู่ปีที่ 28 แล้ว
เรียกได้ว่ายาวนานกันมากๆเลยทีเดียวนะครับและในวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปชมเบื้องหลังการทำงานของกลุ่มนักศึกษาว่าจะน่าสนใจและน่าติดตามกันขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลย
มีเรื่องราวมากมายที่อยากเล่ามันผ่านละคร เมื่อสิ่งนั้น ได้สอน ให้ฉันได้เรียนรู้ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ตรงนี้ ยังมีเธอร่วมสร้างฝันด้วยกันเคยผ่านเรื่องร้ายในวันนั้นฉันยังมีเธอมือที่เธอเช็ดน้ำตาให้ฉันเป็นกำลังใจไปสู่จุดหมายเดียวกันแค่ไหนไม่หวั่นมีฉันและมีเธออยู่ร่วมสร้างมันให้เป็นจริงเส้นทางแสนไกลไม่รู้จะเป็นเช่นไรอยากให้เธอไม่ท้อใจอย่าให้เธอละทิ้งความฝันหากวันนั้นเธอเหนื่อยจนท้อ หยดน้ำตาที่เสียไปเท่าไร เก็บมันเป็นบทเรียนต่อไป และเราจะกอดกันไว้เป็นครอบครัวละคร
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเบื้องหลังการทำงานของพวกเราเรียกได้ว่าน่าติดตามกันมากๆเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ แต่ก็แอบเคร่งเครียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าการจัดแสดงของเราใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ในวันที่ 30-31 ตุลาคมและ 1 พฤศจิกายนค่ะ
ณอาคารดร.เจริญคันธวงศ์ชั้น 16 มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตกล้วยน้ำไทยครับ
ราคาบัตรนะคะ 200 บาทเท่านั้นค่ะ ติดต่อสำรองบัตรได้ที่ 0829979802 ค่ะ
และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือเพจครอบครัวละครนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับผม
รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ เรามอบให้กับมูลนิธิดวงประทีปค่ะ
ได้ความสนุกและยังได้ทำบุญด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากละครเวทีการกุศลของพวกเราค่ะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เรื่อง Forgotten Knowledge ความรู้ที่หายไปนั่นเองค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ